บางคนก็ว่าก็เอาไปหลายแท้นะผม บางคนก็เอาพอกินนะครับแต่ ต้นทุนชีวิตบ่คือกันนะผม บางคนกับพี่สาวก็สิเอาไปขายลูกค้านะครับ เพื่อ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจมันก็อิหยังก็แพงนะพี่น้อง อันใดที่เราสามารถเฮ็ดได้เพื่อ บ่ให้รายจ่ายเราหลายเราก็ต้องมาหานะผมเป็น อาชีพที่บ่โดนนะผมประมาณเดือนหนึ่งก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อากาศหนาวก็สิมาก็คือต่างคนต่างอยู่บ้านนะผมอันนี้ พี่สาวเราก็มาก่อนบ่าวขุนนะครับพี่น้อง เห็นเราเก็บอยู่ ข้างคลองนะครับเดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปมึงว่า มัน ออกงามขนาดใดนะครับ เมื่อนี้ก็ บ่เห็นคนมาเก็บนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ก็สิมีแต่ พี่สาวนะครับที่เรามาก่อนบ่าวขุนครับผม เอาหอดถุงมาพร้อมนะพี่สาว มามาเมีย นี่ครับพี่น้องนะ มันมีคนมาเห็นนะ
ขโมย
อืม
เห็นไปแล้วนึกว่าจะมาเอา
อ่า
แค่นี้
สุดยอดสุดยอด นี่ครับพี่น้อง พอดีพอดีนะครับก่อนนี่ แต่น้ำฝนมันยังบ่ออกมันหน่อยอยู่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวขุนเสาจะกอสองกอนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เมืองหน้าผม เดี๋ยวให้มังกรนี่นะครับ กอพี่สาวแล้วได้นะครับโอ้ ขายาวครับ อันนี้เป็นเห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะพี่น้อง แต่ที่มีลักษณะสีเหลืองนะครับที่ขายาวๆนะครับ เดี๋ยวบอกคุณเสียวกอนี่นะครับผม ที่ งะไงประมาณนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวตัดขาเล็กน้อยนะครับเพราะมันเปื้อนดินนะครับผม ก่อนนี่สุดยอดเลยก่อนนี่ แต่ก็เสีย เสียอย่างเดียวครับฝนมันตกนะครับผม เสียในเห็ดเฮานี่ บ่งามนะครับก็จะสกปรกนะครับผม เราควรจะงัดประมาณนี้นะครับ โอ้สุดยอดเลย ขายาวขนาด ถ้างัดบ่ถึงวิธีมันก็บ่เป็นกอออกมานะพี่น้อง นี่ครับถ้างัดถึงวิธีก็จะเป็นกอประมาณนี้นะครับ สิหายากแน่จังน้อยเพราะว่าใบไม้มันหลายนะครับผม นี่ครับก็สิแตกแน่จักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้พี่สาวเรามาเอานะครับ สุดยอดสุดยอดเลย นะ
คืออากาศที่อยู่แถว
ถ้าออกมันจะออกเป็นกอประมาณนี้นะครับ อันนี้ เราเจอไว้นะครับผมเราก็เลยมาเอาเลยนะครับ แต่บ่าวขุนก็บ่ได้เห็นไว้บ่าวขุนก็ย่างไปทั่วนะครับผม สุดยอดสุดยอด กองไว้ซะกัน
เออ ไม่กลัวตายเห็นเห็ดไม่กลัวตาย
ขอแค่ได้เห็ดนะ โอ้โห
ก็ยังฮะ
นี่พี่สาวเป็นโชว์มามั่งนะครับ
มันไม่ดี บางท่านก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันหักอยู่ในหลีบ อ๋อ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
บางท่านอยู่ที่เอาใบไม้ออกจากถุง
นะ เป็นบางทั้งพี่สาวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวยากประมาณนี้นะเพราะว่ามันอยู่ใน เถอะใหม่นะครับผม
หนาม
น่าทำมาได้บ้าง
ไปทางนี้มาเบิ่งทางนี้ไปอยู่
เดี๋ยวบอกคุณจะพาไปบังฟังผลนะครับ ดอกพอดีครับผม เดี๋ยวพี่สาวเพิ่นมา เก็บใส่ตะกร้ากันนะครับผม บอกคุณจะพามามั่งท่านพี่นะครับ กระสิมุดเข้าไปประมาณนี้นะโอ้โหสุดยอดเนี่ย ต้องเอามี เนี่ยพี่น้อง เป็นกอเป็นกออยู่นะ โอ้ย ถือกระเป๋า บ่าวผมก็ต้องถอดกระเป๋าซะก่อนนะเพราะว่า เข้าที่แคบบ่ได้ โอ้โห ทีนี้น้ำเนี่ยเล็กน้อยนะครับผม
น้ำจะไม่หวั่น
น้ำน้ำก็ไม่หวั่นนะ ขอเพียงได้เห็ดนะครับผม นะครับพี่น้อง โอ้ขาด โอ้โห สุดยอด บางประเทศเพิ่นกินเพิ่นก็ แพ้นะครับผมแต่ว่าประเทศอิตาลี บ่เห็นคนแพ้นะครับก็บ่รู้ว่าเป็นสาเหตุ จากอีหยังนะครับผม เพราะว่าอยู่อิตาลีเขาก็สิกินกันนะครับ ไม่ว่าสิเป็นคนไทยหรือว่า คนอิตาลีนะครับ แต่ว่าได้หลายประเทศเพิ่นก็ คอมเมนต์มานะว่าเพิ่นแพ้นะครับผม เพราะว่าเห็ด ขอนสนก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าแพ้ชนิดใดนะครับผม แต่บ่าวขุนก็ บ่เคยแพ้จักเที่ยนะครับ ยี่สิบกว่าปีที่อยู่อิตาลีก็
แพ้แต่บ่มี
กินตลอดนะครับผม
ทางนี้แพ้แต่บ่มีจ้า
อืมแพ้แต่บ่มีมัน ที่มีหนามจะเอายากในจักหน่อยนะครับ นี่ครับโอ้โห ก่อนนี้ เหลืองอลาม ขาขาว ขาเงาพร้อมพี่น้อง เฮ็ดคลิปต่อเดียวกลับบ้านได้นะครับ ไม่ต้องย่างยาก ก็จะมี เครือใหม่นะครับ เฮ็ดให้เราเอายากในจักหน่อย นี่ครับผม คนข้างล่างพี่น้องเดี๋ยวบอกผมจะอ้อมลงไปข้างล่างนะครับ เอายากคักยากแน่พี่น้อง นี่ครับผมเริ่มบานแล้วก็มีนะครับ ดอกน้อยๆข้างล่างก็ ยังมีนะครับผม นี่ครับตามตัว งัด ก่อนี้ก่อนนะครับผม จะงัดง่ายแน่จังหน่อย ดอกน้อยเขาก็จะเอาไว้ ให้มันใหญ่นะครับผมเขาจะเอาแต่ดอกพอดีนะครับ นี่ครับผม ขาใหญ่ขนาด อันนี้เป็นเห็ดขอนสนพันน้ำผึ้งโอ้ยพันน้ำผึ้ง เห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะพี่น้อง ลักษณะก็ที่ประมาณนี้นะครับ ดอกเหลือง ขายาวนะครับ รุ่นขาสั้นก็มีนะพี่น้องเป็นกอน้อยๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ครับผม ฝนก็เริ่มเทลงมาแล้วพี่น้อง
เริ่มเทเป็นไม่ไหว
เทก็ไม่หวั่นนะ ขอแค่มีเห็ดนะครับ นะแบบไหนนะก่อน นะครับ บ่าวผมก็ติงัดข้างบนก่อนนะผม โอ้โห งัดแบบนี้นะ โอ้โห นี่ครับออกมาแล้วครับผม สวยงาม โอ้โห ขาโคตรยาวเลยพี่น้องก่อนนี่ สิมีหนามนะครับผม นี่ครับ ยาวมากๆขา ต่อเดียวก็คงจะได้กลับบ้านเลยนะพี่น้องเพราะว่ามันหลายคักหลายแน่นะครับ ก็บ่ต้อง ย่างไก่ย่างนะครับ นี่ขา อยู่ละคักพี่น้อง ขายาว มีหนามครับ พอหนามออกมันเทศให้ดอกเห็ด เสียนะครับผม โอเคครับออกมาเรียบร้อย นี่ครับผม มีหนามนะจังหน่อยเดี๋ยวผมคุณดึงหนามมันออก นะครับ ข้างนี้เต็มตะกร้าพอดีพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่สาวเพิ่นเก็บใส่ตะกร้านะครับ ดอกเล็บงามๆเขาก็จะเอาไว้นะครับผม ไว้ให้มันเป็นเชื้อปีหน้านะครับ อันไหนที่สามารถเอาได้เขาก็จะเอานะครับผม หลายคนก็จะสงสัยนะครับว่า บ่าวขุนกับพี่สาวนี่เก็บไปอย่างนะครับถ้ามันหลายเขาก็เอาไปไปขายนะพี่น้อง เขาก็จะมีลูกค้าประจำนะครับ ถ้าได้น้อยเขาก็จะไปฝากญาติพี่น้องนะครับผม เพราะว่าคนอยู่นี่เขามักกินเห็ดกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ด เผิ่งหวานหรือว่าเห็ด ขอนสนนะครับ ขอให้มีนะครับอิตาลีกินหมดนะครับ
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาตินะ
สั่ง
นะครับดอกน้อยๆดอกทรงเสียวไว้นะครับผม ตายแล้วนะ
อืม
เป็นข้างในพี่น้อง สุดยอด สุดยอดนะครับพี่น้อง อีกกอหนึ่งนะครับผม เต็มตะกร้าพอดี สุดยอดความ ยาวนะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับผมเห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะครับ ก็จะมีฝุ่นแน่นะครับเพราะว่า ฝนมันตกมากพี่น้อง นี่ครับผม ดอกน้อยๆเขาก็เสียวไว้นะครับ เขาก็เสียวแค่ ดอกที่มัน ตุ้มๆงามๆนะครับผมดอกน้อยๆก็จะเอา ไว้คนอื่นที่เขามาที่หลังนะครับ ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วนะครับ
อาชีพแบ่งครึ่ง ทางนี้นะคะ
นี่ครับพี่น้อง เต็มตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครับ สองตะกร้าทงนี่ก็ไม่อยากเห็นบ้างนะครับผมเพราะว่า เขาจะให้คนละกิโลนะครับผม สุดยอดสุดยอดเลย ครับเต็มเรียบร้อยนะครับ ครับหนึ่งถุง
จะไปหลังรถแล้ว
นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งตะกร้าบ่าวขุนนะครับ
ก็จะเดินไปอีก
หนึ่งตะกร้าของ พี่สาวนะครับ บางคนก็ว่าก็เอาไปหลายแท้นะครับผม บางคนก็เอาพอกินนะครับแต่ ต้นทุนชีวิตบอกด้วยกันนะครับผม บางคนกับพี่สาวก็เอาไปขายลูกค้านะครับ เพื่อ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจมันก็อิหยังก็แพงนะพี่น้อง อันใดที่เราสามารถเฮ็ดได้เพื่อ ไว้ให้รายจ่ายเราหลายเราก็ต้องมาหานะผมเป็น อาชีพที่บ่โดนนะผมประมาณเดือนหนึ่งก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อากาศหนาวก็สิมาก็คือต่างคนต่างอยู่บ้านนะผมมัน โอเคครับนี่ให้ชมบรรยากาศนะพี่น้อง